เดี๋ยวฟังเพลงจากผมแล้วกันนะครับช่วยซื้อมาอะไรให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับความรักเมตตา
ครับผม ยังไงก็เป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับวันพรุ่งนี้ทำการแสดงที่ชลบุรีนะครับ
คุณหนูเหรอ
หนุ่มรักแม่หอมใครว่างไปชมกันนะครับที่จังหวัดชลบุรี
ช่วงแ
อำเภอเมืองครับ
รกฟังจากน้องเอรักแท้ก่อนเลยนะครับ
ช่วยบอก
เสียงตบมือให้กับน้องเอด้วยครับ
ล่วงหน้าสัก5-6 ปีถ้าน้องไม่มี เมตตาปราณีพี่ แล้วจะได้หยุดความเพ้อฝัน รักอันเพลิดเพลิน ที่ลืมนางแก้ว ประจำดวงใจ ช่วยบอกล่วงหน้า สัก5-6 วัน จะได้เลิกฝัน ถึงความรักอันสดใส จะเตรียมหัวใจ ไว้รักกับความช้ำใจ
ขอบคุณครับ
วันสิ้นเยื่อใย ของคน
ขอบพระคุณคุณแม่นะครับ
หลอกลวง
ขอบพระคุณครับ
กลัวนะ วันนั้นวันที่ สิ้นหวัง กลัวน้องชิงชังกลัวน้ำตาล่วง เห็นเพื่อนอกหักปวดร้าว กินเหล้าเมาไม้โดนลวงชอบช้ำในสวง เหมือนคนใกล้ ตา
ขอบคุณครับ
ย ช่วยบอกล่วงหน้า สัก5-6 ปี ถ้าน้องไม่ม
ขอบคุณครับ
ีคู่ครอง
ขอบคุณครับ
ฝากด้วยลูก
ปองใจมันหมาย จะได้บอกใจให้รู้ ก่อนหัวใจว่า มีความช้ำอาย ก่อนวันวิวาห์
ยังไงก็เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับพระเอกผู้นำทีมงานด้วยนะครับฝากผลงานการแสดงของพวกเราไว้ด้วยถึงแม้ว่าท่านจะมีพระเอกในดวงใจอยู่แล้วยังไงก็ฝากทีมงานบ้านสีชมพูไว้อีกสักหนึ่งคณะ
ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับท่านมีงานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่หรืองานประจำปีวัด
ครับผม ครับ
ราคาเป็นกันเองครับไม่แพงอย่างที่คุณคิด
ครับผม
เรามีเวที 20 เมตร
ครับ
นะครับศิลปินมากมายมากกว่านี้
ใช่ครับ
นะครับจัดหาผลงานการแสดงได้นะครับ รับรองครับไม่แพ้รุ่นพี่อย่างแน่นอนนะครับ
ครับผม
อาทิตย์หน้ามานะครับผมเล่นลิเกแน่นอน
FC ไม่ประสงค์ออกนาม100 พวง
ช่วยบอกล่วงหน้า
ขอบคุณครับ
สัก5-6 ปี ถ้าน้องไม่มี คู่ครองปองใจมันมา
สวัสดีพระเอกพงษ์น พังแง้มผิวด้วยครับ
จะได้บอกใจให้รู้ ก่อนหัวใจวายหนีความช้ำอาย ก่อนวันวิวาห์ตบมือหน่อยครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณเสียงปรบมือทุกท่านที่มอบให้นะครับ
อาทิตย์หน้าเล่นลิเกแน่นอนนะครับสัญญา ครับผม มานะ เพลงร้องไม่ได้นะครับ
อาทิตย์หน้ามาพบกับ คุณหนูรักแท้ทำการแสดงแล้วก็ศิลปินรับเชิญด้วยนะครับ น้องพีทพรเพชรนะครับมาทำการแสดงนะครับ ทั้งอาทิตย์เลยนะครับยังไงมาเป็นแรงเชียร์แรงใจกันนะครับ
ครับผม
ช่วยกันเป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ
ก่อนนอนคืนนี้โทรบอกพี่ว่ารักหรือยังแค่เพียงอยากจะได้ร้องไม่เป็น
เสียงตบมือด้วยครับ
จากปากเธอ เหรอเอามา
เดี๋ยวจัดให้
เสมอ อย่าให้พี่ ลงคอยคำรักจากเธอ อย่าให้พี่พร่ำเพ้อ คอยเก้อจนนอนไม่ลง ก่อนนอนหลับฝันคิดถึงกันสัก3 นาที หลับตาลงนอนฝันด
ขอบคุณคีรับ
ค่ำคืนนี้น้องอย่าลืมหลง เก็บความสุข สองเรามีรักมั่นคงหากว่าเธอซื่อตรง ก่อนจะนอนอย่าลืมสัญญา
จัดให้
สัญญาสัญญาก่อนนอนสวดมนต์แล้วกราบหมอนก่อนจะนอนท่องคำสัญญา
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ว่าจะรักกันตลอดไม่มีเลิกลา หมดดิน หมดฟ้า ไม่อาจมาพรากรักเราไป ก่อนนอนอยากถามเห็นข้อความเอส่งหรือยัง
FCPA 25 พวง
อยากบอกก็อายเสียจังว่าหมอนข้างปักรูปดวงใจ
ขอบคุณครับ
พี่แหนอีก50 พวง
พี่นอนกอดนึกถึงหน้าน้อง
พี่หน่อยกาญจนาอีก
ผ่องใส ก่อนจะนอนหลับไหล
50 พวง
เก็บเอาไปนอนฝัน ละเมอ
รางวัล200 บาท
ขอบคุณครับ เรามีเวลาเจอกันแค่อีก3 อาทิตย์นะครับมาหากันนะคิดถึงกันได้นะครับ หากมาแนมผมมีรับเชิญแวะเวียนมาแถวนี้ ไปหากันได้นะครับ หรือท่านต้องการติดต่อหางานโทรที่เบอร์ผมได้เลยนะครับ 0896161788 นะครับ
ครับผม รับรองว่าทีมงานของเราไม่ทำให้ผิดพลาดหวังกันอย่างแน่นอนครับ
สัญญาสัญญาก่อนนอนสวดมนต์แล้วกราบหมอนก่อนจะนอนท่องคำสัญญา ว่าจะรักเอตลอดไม่มีเลิกลาหมดดินหมดฟ้า ไม่อาจมาพรากรักเราไป ก่อนนอนอยากถามเห็นข้อความเอส่งหรือยังอยากบอกก็อายเสียจังว่าหมอนข้างปักรูปดวงใจ พี่นอนกอดนึกถึงหน้าน้องผ่องใสก่อนจะนอนหลับไหล
ขอบคุณครับ
เก็บเอาไปนอนฝัน ละเมอ
เสียงตบมือให้กับน้องเอรักแท้ด้วยครับ
โทรเข้ามาแน่เลยเนี่ย
อ่ะคิดอะไรอยู่ใช่ไหมเพลงนี้
ใช่ตามคำขอนะครับ ฮิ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 ชับฮิชับชับ คิดอะไรอยู่นะครับ
อยู่ๆก็มาหวานใจ
อยู่ๆก็มาว่า
วันใส่
เอาอกเอาใจกับฉัน
เอาอกเอาใจกับ
ใจกับฉัน
มาออดมาอ้อนอย่างนั้นฉันดูว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ
ไงอยู่นะ
ปิดปากก็เห็นลิ้นไก่
ถ้าไปก็เห็นลิ้นไก่
ต้องการอะไรหรือเปล่า
ต้องการอะไรหรือเปล่า
ทำเป็นมายิงมุกเก่าฉันว่าฉันเดาเธอไม่ผิดนะ
ผิดนะ ไปไปไป
มาทำแบบนี้มันไม่น่าไว้ใจ
ต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นก็พอรู้ทันเธอมีแผนการ
เธอมีแผนการ
แววตามันฟ้อง
รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่
อะไรอยู่
แววตามีเล่ห์ในหัวใจคิดอะไรอยู่
ไป
ขอบคุณสำหรับความรักความเมตตาที่มีให้กับผู้นำทีมงานครับคุณหนูรักแท้อย่าเพิ่งน้องเองก็ไปไหนครับอยู่เป็นแรงกำลังใจให้กับผู้นำทีมงานของเราด้วยนะจ๊ะ
กลับบ้านดีๆนะครับบ๊ายบาย
ไว้เจอกันนะจ๊ะ
เฮ้เฮ้
เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่
เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่
ต้องการอะไรหรือเปล่า
ต้องการอะไรหรือเปล่า
เป็นมายิงมุกเก่าฉันว่าฉันเดา
ใจเธอไม่ผิดนะ
One
ก็ทำแบบนี้
มันไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นนั้นก็พอรู้ทัน
อะไรจากฉัน
เธอมีแผนก
เธอมีแผนขอบคุณมากครับ
เธอมีแผนการ
าร แผนตามันฟ้อง
แต่ขยับรถ One two three
รู้นะ ฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไร
อลูใหญ่
อะไรอยู่
แววตามี
มีเลขในหัวใจคิดอะไรอยู่
ใน
รู้นะ ฉันรู้นะ
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ
รู้นะ
รู้ว่า
ฉันรู้นะ
นั่นน่ะ
ว่าเธอคิดอะไรใหญ่
อะไรอยู่
แววตามีเลขในหัวใจคิดอะไรอยู่ตบมือเลยครับ
ว้าว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณตามคำขอจัดให้นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวฟังเพลงนี้บทเพลงช้าๆนะครับจากผู้นำทีมงานครับคุณหนูรักแท้
เพลงสุดท้ายนะครับเดี๋ยวฟังศิลปินฝ่ายนามได้เลยนะครับ
ใครมีน้ำใจจะมอบให้นะครับอยากฟังเพลงอะไรขอมาได้นะครับ
กุหลาบบนโต๊ะพอมันตกเมื่อวันอังคารมัวยุ่งกับงานหรือไงลืมกันจนวันศุกร์เสาร์ไม่มีดอกไม้ไม่โทรไม่มาดูใจ คนเหงา ได้แต่ส่งยิ้มเซ็งๆให้กับรูปในกระเป๋า ปล่อย ให้เหงาเหงา เดี๋ยวงอนนี่ตาย แต่ไปกุ๊กกิ๊กทำตุกติกกับใครอยู่นอ สัญญาณหน้าจอหลายวันเฝ้ารอติดต่อไม่ได้ ตำแหน่งที่รักที่พูดจากปากยังรักอยู่ไหม ห่วงกันบ้างนะที่รักของเธอคิดถึงจะตายกุหลาบก็ลอยล่วงไปดอกไม้รายรอบแจกัน
โอ้
มีคนเหงาเฝ้ารอเธออยู่เบอร์นี้โทรมาหน่อยสิดีร้ายขอให้สื่อสารฝนตกในใจน้ำท่วมในตาใครจะห่วงฉัน อยากรู้ว่าใจเธอนั้นยังเป็นห่วงกันหรือเปล่า อย่าเงียบให้เหงาเธออย่าปล่อยให้คอยนานนานบนโต๊ะทำงานฉันไม่ต้องการกุหลาบช่อเก่าอยากมีดอกไม้ สักช่อใหญ่ๆเติมใจคนเหงา ไม่อยากส่งยิ้มแห้งๆให้กับรูปในกระเป๋า ช่วยโทรกระซิบเบาๆว่าคิดถึงสักครึ่ง นาที
FC ไม่ประสงค์ออกนาม100 พวง
ขอบคุณครับ
แม่เหลือกันแค่นี้อย่าเพิ่งกลับเนาะอยู่ต่อ เดี๋ยวเราไม่เจอ2 วันนะ
ถ้าขากลับท่านกลัวเดี๋ยวเอาน้องโอ๊ตไปส่ง
เดี๋ยวผมนั่งไปเป็นเพื่อน
มีเอเงาเฝ้ารอเธออยู่วิกนี้ มาหาฟังสิดีร้ายขอให้สื่อสารฝนตกในใจน้ำท่วมในตาใครจะห่วงฉัน อยากรู้ว่าใจเธอนั้นยังเป็นห่วงกันหรือเปล่า อย่าเงียบให้เหงาเธออย่าปล่อยให้คอยนานนานบนโต๊ะทำงานฉันไม่ต้องการกุหลาบช่อเก่าอยากมีดอกไม้สักช่อใหญ่ๆเติมใจ คนเหงา ไม่อยากส่งยิ้มเซ็งๆให้กับรูปในกระเป๋า ช่วยโทรกระซิบเบาๆว่าคิดถึง เอครึ่งนาทีตบมือเลยครับ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับ
ฮะ ชอบเพลงนี้เหรอ
เอาเพลงที่แม่ไปร้องอะไร
จริงเหรอ อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
อ๋อแม่ร้องเพลงนี้เหรอ
เขาชอบเพลงนี้
อ๋อชอบเพลงนี้เหรอสุดยอดเลย
เดี๋ยวช่วงนี้ฟังเพลงต่อจากศิลปินฝ่ายนายนะครับขออนุญาตร้องเพลงนี้นะครับร้องเดี๋ยวมันระบมฟังเพลงต่อจากศิลปิน